สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคน มื้อนี้เฮาดังไฟสินึ่งข้าวจ้ะ นึ่งข้าวแล้วเฮาก็สิมาเฮ็ดไข่แหน่ <laughs> เฮาก็สิมาเฮ็ดไข่ยัดไส้ให้เบิ่งเนาะจ้ะ เดี๋ยว <laughs> ไปเสิร์ฟข้าวมาค้างหม้อข้าวกันเด้อจ้ะ นี่จ้ะ เฮาค้างหม้อข้าวแล้ว ค้างหม้อข้าวแล้ว เฮากะค้างหม้อข้าวไว้ เฮาก็สิไปเฮ็ดไส้กันเนาะจ้ะ อันนี้ไส้เฮาแช่น้ำไว้อยู่จ้ะ ถ้าให้มันละลายจักหน่อย เฮาสิมาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้ว เฮาจึงสิไปเฮ็ดกันเด้อจ้ะ เดี๋ยวไปเบิ่ง ถ้าไปเบิ่งกันเลยเด้อจ้ะ นี่ไฟหม้อข้าวเฮา หวดเฮาบ่งามก็ซ่างมันเนาะจ้ะ เพราะว่าหวดเฮาใช้ฟืนดังไฟ เพิ่งจะมีอันถ่านมื้อนี้ล่ะ แต่ว่าเฮาก็ใช้ฟืนซอยนำ ประหยัดถ่านจ้ะ เฮาก็สิมีข้าวเย็นมาจกเล็กน้อยจ้ะ จกใส่ บรรยากาศยามมื้อแลง ฝนตกรินจ้ะ มื้อนี้ฝนตกแบบแฮงเลย ฝนตกแฮงขนาดเด้มื้อนี้ เดี๋ยวเฮาสิเอาให้เบิ่งบรรยากาศบ้าน จกข้าวเย็นใส่หวดก่อน ถ่าน นี่จ้ะ บรรยากาศบ้านเฮายามมื้อแลงฝนตกริน ตกแล้วใหม่ๆ เอาหัวอาหารมาหว่านปลาให้คุณผู้ชมเบิ่งแหน่นี่ มาเกือปลากัน คุณผู้ชมเบิ่ง ฝนตกเพิ่งเซา น้ำมันขึ้นมาพี้แม่จ้ะ เอาตัวเอื้อยใส่มื้อเช้านั่น สีชมพูน่ะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งปลา เฮาสิเกือปลาให้เบิ่ง พู้นน่ะ ปลาเพิ่นขึ้นมาเล่นน้ำพู้น มาถ่ามากิน มาถ่ากินหัวอาหารแม่จ้ะ เพิ่นเคยกิน เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง รอหัวอาหาร โอ้ เปียกจื้น พู้น น้ำขึ้นมาจนฮอดพี้ สวนผักเฮา
สวัสดีจ้า น้องพิมพ์จ้า มื้อนี้เฮาก็สิพาทุกคนมาหว่านอาหารปลาเนาะจ้ะ
ถ้าเบิ่งก็หาชมกันเลยจ้ะ ผู้ฝนตกริน ฝนตก มื้อนี้คลิปก็สิยาวแหน่ อู้ เบิ่งพู้นปลา มีแต่ตัวใหญ่ๆ มี พอเฮาเอาลงใหม่ก็คือปลานิลกับปลาดุกกับปลาปึงเนาะ แต่ว่าปลาดุกปลาใหญ่เพิ่นกินเบิดแล้ว แต่ว่าเฮาสิเฮ็ดกระชังใส่ใหม่อยู่ พอยังบ่ทันมีเวลาเฮ็ด ก็เหลือแต่ปลานิลล่ะจ้ะ กับปลาตะเพียนขึ้นมา กับปลาซิว
ปลาปึงนี่จ้ะ
ปลาปึงก็ยังเหลืออยู่ แต่ว่าเพิ่นบ่ขึ้นมา เพิ่นย้านปลาใหญ่
อัน อ้ายน้อยบอกว่าให้หว่านไปทางกลาง ปลาปึงจั่งได้กิน
สระปลาผักบุ้ง
อุ้ย
เพิ่นก็สิให้หว่าน แต่กี้บ่ได้หว่าน แต่ว่าปลาน้อยมาลงแล้วเราก็หว่าน ปลาใหญ่ก็มากิน เพราะมันก็หาอาหารกินได้เองอยู่จ้ะ แต่ว่าเราก็เอามาให้ปลาน้อย เพื่อเสริมให้เพิ่นใหญ่ไวๆ เนาะจ้ะ ผู้ปลานิล เห็นบ่ หว่านอยู่ใกล้ๆ นี่ อู้ ฝนตกแฮงละบัดนี้
หว่านใกล้ๆ
หว่านใกล้ๆ ให้คุณผู้ชมเห็น
หว่านใกล้ๆ มันบ่กินเดี๋ยวมันย้านคน
บ่ มันขึ้นมาอยู่ เอื้อยว่ามันยังขึ้นมา น้ำขึ้นมาคักขนาดเลยจ้ะ สิฮอดบ้านเฮาแล้ว
เป็นตาเล่นคักจ้ะ
<laughs> เล่นบ่ได้แล้ว
เดี๋ยวปลาตาย
โอ้ หว่านเบิดแล้วบ่
เบิดแล้ว
พู้น อู้
อู้ บักหอย
มีบักหอย มีอันนี้เพียบ เดี๋ยวเราไปเฮ็ดไส้กันต่อเลยจ้ะ ฝนตกแล้วมันสิเปียก
โอ้ ตกซ้ำ
นี่จ้ะ ไส้เฮากำลังละลาย เริ่มละลายแล้ว เฮาก็แกะออกจักหน่อย แล้วก็ถ้าละลายอีกเทื่อหนึ่ง จั่งมาล้างทำความสะอาดกัน แล้วก็เลาะเอาพวงเพิ่นออก ให้เหลือแต่ไส้เนาะจ้ะ แล้วก็เอามายัดไส้กัน แช่ไว้อีกจักประมาณ 5 นาทีจ้ะ ขั้นตอนนี้ก็คือเลาะไส้ออกจากพวงทางกลางมันเนาะจ้ะ แต่เขาเอิ้นอิหยังเฮาก็บ่จัก แต่ว่าเฮาแช่แล้วเฮาก็ล้าง คั้นน้ำส้มสายชูไปแล้วรอบหนึ่ง เฮาเอาออกแล้วเฮาค่อยเอาไปล้างทางในไส้เนาะจ้ะ เปิดน้ำใส่ ตอนนี้ฝนตกจ้ะ ต้องเว้าดังแหน่ ย้านบ่ได้ยิน บรรยากาศฝนตกรินๆ กำลังเริ่มแฮงจ้ะ ถ้าไปเบิ่งตอนเฮาเฮ็ดแล้วกันเลยนะจ้ะ ล้างทำความสะอาดแล้ว สวัสดีอีกเทื่อหนึ่งจ้า บัดนี้เฮาก็เฮ็ดล้างเรียบร้อยแล้วนะจ้ะ เฮาก็ตัดเป็นเส้นสั้นๆ แบบนี้จ้ะ เหลือขั้นตอนต่อไปก็คือเอาไข่มากรอกใส่ แต่ว่าเฮาต้องปรุงไข่ก่อนจ้ะ ก็คือเครื่องปรุงเฮาบ่มีหยังมากมาย รสดี แล้วก็ซอสภูเขาก็ได้ ซอสซีอิ๊วขาวก็ได้จ้ะ แล้วแต่มัก แล้วก็คืออีกอย่างหนึ่งก็พริกไทยจ้ะ แต่ว่าเฮาบ่มีก็บ่ใส่ บ่เป็นหยังจ้ะ แซ่บคือเก่า ปรุงเลยจ้ะ
แนวกรอกไส้ของเฮานี่ เฮาบ่มีสลิงเนาะจ้ะ เฮาก็ต้องใส่ถุง แล้วก็กับกรรไกรเนาะจ้ะ เวลาเฮาเอามากรอก
ปรุงเฮาก็คือใส่ซอสภูเขาจักประมาณ 2 ช้อน 2 ช้อนโต๊ะจ้ะ รสดีอีก ส่ำนี้จ้ะ ใส่หลายบ่ได้เดี๋ยวเค็ม
โอ้ ลืมเอายางมา แต่บ่เป็นหยังดอก
ก็คือตีตีตีจ้ะ เดี๋ยวให้น้องพิมพ์ตี เราสิมามัดไส้กันก่อน เอาออกตัวนี้
อุ๊ย
พอปรุงไข่แล้ว เรากรอกทีนี้แล้ว ไปย่างอีกเทื่อหนึ่ง เราก็ต้องตีเครื่องปรุง
อุ๊ย
ซอสกับรสดีไว้นำเด้อจ้ะ เพื่อเอาไปทาไข่แหน่ ไปทาอัน ไส้ให้มันนัวเนาะจ้ะ บ่แม่นหมักแต่ไข่แล้วก็แล้วบ่จ้ะ เราก็ต้องมาหมักไส้นำ แต่เราบ่ทันได้หมัก ก็สิเอาไปทาตอนเราย่างแหมจ้ะ
อันนี้ก็เทื่อที่สองเนาะจ้ะที่เราเฮ็ด แต่ว่าเทื่อแรกเราบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะจ้ะ เพราะว่าเราลองเบิ่งก่อนเนาะจ้ะว่ามันสิได้บ่ มันก็ได้อยู่เนาะจ้ะ แต่ว่ามันเค็มจ้ะ
<laughs> มันลวงรสดี แต่ว่าเทื่อนี้บ่ลวงแน่นอนจ้ะ เพราะว่าเราเฮ็ดจำนวนหลาย
ปุ้ย จ่อย ลงไปก่อนเร็ว
ก่อนสิย่างนี่เราต้องเอาไปนึ่งก่อนเด้อจ้ะ
เร็วๆ
เดี๋ยวค้างนึ่งข้าวแล้วเราจั่งสิไปค้างหม้อนึ่งไว้
ปุ้ย
ค้างหม้อ
จ่อย
นึ่งอั่นไส้นึ่งไข่
โอ้ ตีนคือบ่แตกจักเทื่อ
เราจะต้องมัดท้ายเด้อจ้ะ พอกรอกแล้วก็มัดหัว
บ่ให้ไข่มันเหี่ยวเนาะจ้ะ
ไส้นี่เราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เราคั้นน้ำส้มสายชูอย่างดี
แต่ว่าเราบ่ได้ถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเนาะจ้ะ เพราะว่าตอนนั้นฝนมันตกเนาะจ้ะ ปุ้ย อย่าฟ้าว
มัดแบบนี้เลยจ้ะ
บรรยากาศฝนเราก็ตกแล้วก็ดีแหน่เนาะจ้ะ
มันยังตกรินรินอยู่จ้ะ เดี๋ยวก็ตกมาอีก
บรรยากาศฝนตกใหม่ใหม่
นี่จ้ะมัดแล้วสิเป็น
มันก็
ก็สิแบบนี้จ้ะ มัด
แต่ว่าเวลาเรากินเราก็ต้องระวังด้ายนำเนาะจ้ะ
บ่แม่น พอเรานึ่งแล้วมันสุกเราก็ตัดออก แล้วเอาไปย่างจ้ะ
เอ้า ตอนนั้นบ่เห็นตัดจ้ะ
ตัด
บ่เดะ
เป็นหยังสิบ่ตัด ก็ตัดเป็นตอนแล้วก็เอามาเสียบไม้หั้นหนิ
บ่มีไม้เดะ
ตอนนี้มีแล้ว
บ่ ตอนนั้นมันบ่มีไม้ แต่ว่าตอนนี้มี เอามาแต่ไส
ด้ายก็ด้ายเย็บผ้าแม่เรานี่ล่ะจ้ะ บ่ต้องด้ายหยังมากมาย
ขอบอกนะจ๊ะว่าหลอยเอาด้ายแม่มานะจ๊ะ
มัดให้แน่นแน่นเด้อจ้ะ เพื่อสิบ่ให้ไข่หลุดออก
เอ้า มัดสองอันเลยเหรอ บ่
อิหยัง
มัดสองฝั่งเลยบ่
ก็มันคนละเส้น อีกเส้นหนึ่งมัดแล้วแล้ว
อ๋อ
ตัวนี้เส้นที่สอง
นี่จ้ะ เราก็ตีไข่แล้วแล้วนะจ๊ะ
อันที่เรากรอกใส่ก็คือเอาถุงใส่ถุงบีบเอา
ตอนต่อไปเราก็ตักใส่ถุงเลยนะจ๊ะนี่ ถุงเรามันก็สิยับๆแหน่เนาะจ้ะเพราะว่า ตักใส่หลายปานใด
ใส่เต็มนั่นแหละแล้วเราค่อย
แต่ว่าบ่มียางเดะ
ไปเอาติล่ะ
เอาให้แหน่
ไปเบิ่งบ่เขานำฟืนเบิดแล้ว
เดี๋ยว ยางอยู่ไส เอาหยังมาผูกบ่
เอ้ยเอาไว้หั้น
ไว้ไสโอ๊ยโอ๊ย
ไว้หม้องล้างมือ พอกรอกแล้วสิเอาวางไว้จั่งใด
ฮะ ก็ถือไปนำไง โอ้ยเนาะ
ไส้นี่เวลาเราล้างเราเปิดเอาซุบใส่ในปากก๊อก เราก็เปิดน้ำใส่เนาะจ้ะ เพื่อให้
พอบ่ส่ำนี้
สิ่ง ที่อยู่ทางใน ใส่อีกให้มันเต็มเต็มเลย
พอบ่ อุ๊ยมันมัดยากเดะแล้วเวลาตัดมันตัดยาก
สิหลุดออกเนาะจ้ะ แล้วเพราะว่า
ย้านได้สองเส้นอีหลีอยู่ ไข่ย้านบ่พอ
เรา จะได้กรอกใส่ง่ายง่าย
ย้านไข่บ่พออยู่จ้ะ แต่ว่ามันก็หลายอยู่เดะแต่มันก็น้อย <laughs> จักอิหยังล่ะ
น่ะ ตัดไป
พอบ่ พอแล้วล่ะเนาะ หรือมันสิได้เส้นเดียวอีหลี โอ๊ย โอ้ต้องถือไปนำอีก เอ้ามีเส้นเดียวนี่บ่
หาเบิ่งอีก มีอีกอยู่
บ่เห็นเห็นเส้นเดียว
เราก็มัดให้แน่นแน่นเลยเด้อจ้ะ ไส้ก็มีหลายเส้น มันก็มีพวงหนึ่งล่ะจ้ะ เราซื้อนำรถตลาดมื้อเช้า โอ้ บ่แม่นมื้อเช้า มื้อวานตอนเช้า แล้วก็ มันก็ได้ยาวเติบ เราก็เอามาตัดเป็นเส้นสั้นสั้นเนาะจ้ะ เพื่อที่จะได้สะดวกต่อการเฮ็ดต่อการร่าย
โอ้ไฟหม้อข้าวดับ
ตอนนี้
พลิกเลยเดี๋ยว
เรา มันขึ้นแล้วบ่
สุดแล้ว
จิกโลด เราก็อยู่กันสามคน คือมีเราแล้วก็มีน้องแล้วก็ยายเนาะจ้ะ พ่อกับแม่ไปในเมือง ไปเฮ็ดธุระ สามีก็ไปดงไปนา เลาะจ้ะ เราก็พอดีเฮ็ดกับข้าวแลง
เนี่ยถือเล็บขีบ
เดี๋ยวเรามัดไว้แค่นี้ก่อนเนาะจ้ะ เดี๋ยวถ้าไข่บ่พอเราก็สิเอาไปหมักย่างอีกแบบหนึ่งจ้ะ
นี่จ้ะเราก็มัดมาแล้วนะจ๊ะ
เราก็สิ
บ่เป็นหยังเดี๋ยวเราค่อยแกะออกจากตัวนี้แล้วเราค่อยเอามามัดตัวอื่นก็ได้
เราถ้าแม่นไส้บ่พอเราก็สิขอดแบบนี้ย่าง หมักแล้วก็ขอดย่างเนาะจ้ะ จั่งสิแซ่บ อันนี้กินกับน้ำจิ้มแจ่ว แจ่วขม
ก็คือแจ่วจ้ำจุเนาะจ้ะ แต่ว่าก็บ่คือดอก
อะ มะกอก มัดแล้วบ่นี่
บ่รู้ บ่รู้นำ บ่ได้มัดนำ
มาเริ่มกรอกกันจ้ะ
ตัดหูน้อยโพดบ่ พอแล้วล่ะเนาะ อันนี้เรา ตอนกรอกเราก็ต้องระวังแหน่เนาะจ้ะ เพราะว่า เดี๋ยวมันสิเหี่ยเนาะจ้ะ มันถือดีดีอะ อุ้ย มันบ่รูน้อยเดะมันรู
อู้
เนาะ
ไส้มันใหญ่ มันอันเต็ม กรอกบ่ต้องกรอกเต็ม
พอบ่
เดี๋ยวแป๊บนึง
โอ้
บ่ต้องกรอกเต็ม
เหลือน้อยเดียวแล้วนะจ๊ะ
บ่ต้องกรอกเต็มปานใดเด้อจ้ะ เพราะว่าเวลาเราเอาไปนึ่งแล้วไข่มันก็สิฟูขึ้นมาอีกอยู่ กรอกลงอีกให้มันฮอด
เอาเดี๋ยวมันก็ฟูไง
มัน อันนี้มัน อันนี้โพด
อุ๊ยมันสิได้แค่สองเส้นอีหลีเดะนี่ ว่าเด้อ เพราะว่า
บ่ต้อง พอพอ เพราะว่า
ไข่ นี่น่าจะได้แค่สองเส้นอีหลีเนาะจ้ะ
อะ จับไว้
แต่ว่า
เอาด้ายมัดอันนี้
มันเป็นหลวมๆจั่งใดบุแฮะ
ก็บ่ต้องเฮ็ดให้มันตึงๆไง ก็เฮ็ดให้มันหลวมๆ เพื่อสิให้
เอ้า
อั่น เวลานึ่งไข่มันสิฟูขึ้นมา นี่ ก็จั่งมันก็สิตึงเองมันจ้ะ เวลาเราเอาไปนึ่ง
แต่ถ้าเกิดว่าเรากรอกแบบ หลายโพด ถ้าเกิดว่าไข่มัน ฟูขึ้นมาเนาะจ้ะ
ไส้มันสิแตกแหมจ้ะ
ว่าสิเว้าหั้นล่ะแต่มันเว้าบ่ออก ยังปุ้ย
เติมไฟแล้วยังหม้อข้าวน่ะ
เติมแล้ว เพราะว่ามันหาบ่ขึ้น จักเป็นหยัง ไปเบิ่งโลด ดังไฟบ่ติดดอก
เรียบร้อยแล้วจ้ะ
อุ๊ย มันเป็นหยัง
ไป โอเค
มาเอาตัวอื่นมาใส่แบบนี้
ก็สิได้ประมาณนี้เนาะจ้ะ อันนี้ไส้มันเส้นใหญ่ ไส้มันใหญ่ มันก็เลยเป็นแบบ
คล้ายๆไส้
มันก็เลยต้องใส่ไข่หลายนิดหน่อย
มันเป็น นิดหน่อย นิดหน่อย
แล้วก็เวลา
อัน
เราทำความสะอาดแล้ว เอาไปซุบใส่ในก๊อกเปิดเพื่อเปิดน้ำให้ทางในมันไหลออกเนาะจ้ะ แล้วเพื่อที่สิให้สิ่งทางในออกมา แล้วเราก็เช็กเบิ่งนำว่า
แบบใหญ่เลยค่ะ
ไส้เราขาดหม้องใดบ่ ถ้ามันขาดเราก็ตัดเลยเนาะจ้ะ ตัดให้มันเป็นเส้นสั้นสั้น ตัดออกเลยก็ได้
บ่ บ่ นี่ถามแหน่ว่า
แต่ก็บ่ได้เอาถิ้มเด้อจ้ะ เอาไปย่างคือเก่า
มันเป็นไส้ใหญ่หรือไส้อ่อน
นี่นี่นี่เห็นบ่นี่มันขาดแล้วนี่
เอ้า บ่ต้องตัด
ตัดเฮ็ดจั่งใด
เอา อันใหม่เลย อันนี้เอาไว้ปิ้ง
เอาก็สิปิ้งคือเก่า
เอาไว้ย่าง
อะ
ถ้าตัดมัน อุ๊ย แม่นมันสั้นกุลุดกิลิดแหม
ก็พอดีกับไข่
มันก็สิเทยากแหน่เนาะจ้ะ เพราะว่าย้านมันเหี่ย
ไข่เราก็ใช้ประมาณ10ฟองจ้ะมื้อนี้
มื้อละสี่ อุ๊ย
อืม
เอ้า อย่าเอามือมากั้นติ ไข่เบิดแล้วนะจ๊ะ
เบิดถุง
มันก็ บ่พอดีปานใดนะจ๊ะ แต่ว่าเราก็มัดใหญ่อยู่นะจ๊ะ
อะ
โอ๊ะ แกะออกให้แหน่เด้อ แกะบ่ได้
เบิดในถุงแต่ว่าในถ้วยยังอยู่
นี่จ้ะ แต่ว่าก็ยังบ่หลายปานใดดอกนะจ๊ะ ก็พอใส่อีกสักสองสามเส้น
เอ้า คือจั่งว่าได้บักยาวมันคือได้สั้น
โอ๊ย แล้วตัดใหม่แล้วซะ โอ๊ะ มันก็สั้นกุดลุดกิดลิดโพด เอ้า
มื้อนี้คลิปอาจจะยาวแหน่เด้อจ้ะ
เพราะว่าขั้นตอนการเฮ็ดนี่มันก็ยากแหน่เนาะจ้ะ
ไปลองเบิ่ง
ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่
ตัวนี้ได้แล้วจ้ะ
มา นี่จ้ะ
มันสิอยู่
พวงใหญ่กับพวงน้อยจ้ะ เออแต่ว่าก็ย้านมันหยุดอยู่เดะ
เดี๋ยวเราไปเฮ็ดให้มันแล้วก่อนเนาะจ้ะ เราย้านคลิปมันยาวโพดเดี๋ยวท่าไปเบิ่งตอนเสร็จแล้วแล้วก็ตอนไปนึ่งเอาลงไปนึ่งจ้ะตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้ะได้อยู่สามอัน อันสั้น
อันสั้นแล้วก็อันปานกลางแล้วก็อันยาวจ้ะ
อันยาวตัวนี้นี่แขนกว่าหมู่
แขนกว่าหมู่สูง
ตัวนี้ที่เหลือก็คือเอาไปขอดย่างซื่อๆจ้ะเพราะว่าไข่บ่พอ
เอาไปนึ่งนำก็ได้เดะ
เดี๋ยวเอาไปลงหม้อนึ่งก่อนเด้อจ้ะหม้อเราร้อนแล้วจ้ะตอนนี้เราค้างหม้อให้มันร้อนก่อนพอดีหม้อข้าวเราก็สุกพอดีจ้ะค้างหม้อให้มันร้อนเราก็จั่งเอามานึ่งจ้ะเรียงใส่เลยจ้ะเราก็ท่าให้มันสุกซุมนี้เราก็เอาไปนึ่งนำกันเลยเด้อจ้ะแต่สิยาก
อืม มึงจะคนแท้ตัดสองก็ตายสองเฮ็ดอยู่มันกินตัด
ยุงก็กัดค่ำมาเราก็สิขอดแบบนี้ยากแต่ว่าเรานึ่งซะก่อนเอาไปนึ่งนึ่งให้เบิดเลยท่าเบิ่งตอนมันนึ่งแล้วเนาะจ้ะปิดไว้ ไข่ใส่เฮาเริ่มได้ที่แล้วจ้ะ เสียดายตัวนี้ ไข่หลุดออกเบิดเลย มันหายแน่นโพด เฮามันแน่นโพดแล้วพอดีบัดนี้ไฟมันก็แรงมันก็เลยออกเบิดเลยก็เหลือแบบจั่งซี้ แต่ก็บ่เป็นหยังย่างได้กินคือเก่าไข่มันลงมาอยู่พี้จ้ะ พี้ก็เหลือแค่ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้สองอันย่างกินคือเก่า แต่ว่าขอบอกไว้ก่อนนะจ้ะเวลาเรานึ่งบ่ต้องใช้ไฟแรงถ้าใช้ไฟแรงแล้วมันก็สิเป็นแบบนี้ แต่ว่าตัวนี้มันผิดพลาดนำเราตรงที่ว่าเราใส่ไข่หลายโพดแหมจ้ะ เราใช้ไฟแรงนำเพราะว่าเราเอาฟืนใส่ แล้วเราก็กรอกไข่แน่นโพดบ่คือซุมที่แรกแรกซุมที่แรกเราบ่ได้ห่ายแน่นเนาะจ้ะ แต่ก็บ่เป็นหยังกินได้คือเก่า เริ่มได้แล้ว เดี๋ยวเราเอาไปเบิ่งตอนย่างเลยเด้อจ้ะ เอ้า เอาอันแล้วล่ะจ้ะเราก็เอามาย่าง ตัวนี้เราตัวมันแวบเราก็ตัดออก แต่นี่ก็ถือว่าใช้ได้เนาะจ้ะ ปกติมันก็สิส่ำนี่ล่ะเราบ่น่าใส่ไข่หลายเลยเนาะซุมนี้ มันใส่ไข่หลายโพดมันก็เลยพองใหญ่แต่ว่าก็แซ่บปกติเขาก็สิได้ออกมาส่ำนี่ล่ะ เห็นเขาเจ้าเฮ็ดมันได้ส่ำนี่ล่ะ แต่ว่าเราใส่ไข่หลายโพด มันก็เลยเป็นแบบนี้ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังแซ่บคือเก่าเราก็ย่างต่อไปจ้ะซุมนี้ก็หมักเรียบร้อยแล้ว
สองตัวกระลุดตัวมันก็
หาเหล็กเอาเหล็กคีบให้หน่อยค่ะ
มาพี่พี่เอาหมักจอยกินไปเดี๋ยว
เอาปุ่มปุ๋ยนี่เด้ล้างก่อน ใส่ไฟอ่อนๆย่างจ้ะเราเฮ็ด
อีพ่อมาหอด
ผิดสูตรเรากรอกไข่หลายโพด
เอ้าบ่แม่นอีก่อย
ปกติเขาสิกรอกให้มันได้ส่ำนี้เนาะ อันนี้มันไข่หลายโพด เดี๋ยวเที่ยวหน้าเอาใหม่
โอ๊ยบ่เป็นหยังดอกกินได้คือเก่า
สองเทื่อแหละเฮ็ด ทันได้สมบูรณ์แบบอยู่
ฮ้วยบอกว่าบ่เป็นหยังเอาเบิด
ต้องกินกัน
หือ
ไม่ตอบเลย
ยัง
โอ๊ยคือห่วยแรงแท้ล่ะบัดนี้
มันก็ตัดขนาดเรื่องแบบเสีย
ซุมนี้เราก็เอาลงไปย่างนำกันเลย เดี๋ยวถ้าไปเบิ่งตอนย่างแล้วกันเลยนะจ๊ะ
จ้อย
สุกแล้วจ้ะ สุกแล้ว ตัวนี้ เห็นบ่ มันบ่เหลืองงามปานใดดอกจ้ะ มันได้ส่ำนี้ล่ะ มันสิไหม้ เดี๋ยวเราก็สิย่างซุมที่เหลืออีกต่อไปเนาะจ้ะ ซุมตัวนี้ ตัวนี้มันก็สุกแล้ว เหลือตั้งแต่ซุมนี้ เราก็สิหยับเข้าหาไฟ เราก็สิขอตัวลาไปก่อนเนาะจ้ะ คลิปนี้มันก็ยาวโพดแล้ว จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ช่องสองอ้วนคนบ้านโสกนี้เด้อค่ะ มื้อนี้บ่มีคลิปกินเนาะจ้ะ มันค่ำ ค่ำแล้ว ไปละค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ